สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่แล้วก็คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ชาวราศีตุลนะในช่วง 16-30 มิถุนายนนะครับ คลิปนี้ช้ากว่าเวลามากๆนะครับ แล้วก็พูดตรงๆว่าตอนแรกก็คิดในใจว่า กว่าจะได้เผยแพร่ออกอากาศเนี่ยก็คือแบบเกือบจะหมดเดือนแล้ว เพราะว่ามีเหตุที่ว่า ด้วยความจำเป็นแหละทำให้ไม่สามารถทำคลิปได้อย่างต่อเนื่องทำให้หายไปช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็เลย คิดอยู่นะว่า จะเอายังไงดี แต่ก็คิดว่าก็ยังไงก็จะทำต่อเติมให้ครบนะครับ อันนี้ พูดกันกับเฉพาะชาวราศีตุลนะพูดตรงๆนะ เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนราศีตุลเหมือนกันนะครับ หลายๆท่านนะครับในช่วง เดือนนี้ที่ผ่านมาอาจจะมีธุระหรือว่าสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นคล้ายๆกับผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนถ้าเกิดว่าในบางท่านบางคนที่เจอเรื่องไม่คาดฝันเหมือนกันนะครับ หรือว่าเจอเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้เตรียมใจมาก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวเราเองถึงแม้ว่าเราจะดูดวงแล้วนะครับ เราก็ ยังไม่ชัดเจนหรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่วงหน้านะครับ เพราะว่าการดูดวงล่วงหน้าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่จะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า บางครั้งเนี่ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันก็อาจจะเกินคาดสำหรับเราได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปความรักนะครับ แล้วก็ในเดือนหน้าอาจจะเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับสำหรับการดูผมอาจจะไม่ได้ดูเป็นลักษณะ 3-4 ใบเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ ในเดือนนี้ซึ่งก็ใกล้จะหมดเดือนแล้วเนี่ยแหละ แต่ว่าก็มีโปรโมชั่นร่วมอยู่กับร้านของน้องนะครับ ซึ่งน้องผมเปิดร้านเล็บนะครับ เป็นเล็บต่อ PVC นะครับ เป็น ร้านที่ Custom Paint เล็บได้นะครับ ร้านอยู่ใน IG ชื่อร้าน Cat Claw Nail นะครับ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดแล้วก็โปรโมชั่นส่วนลดสำหรับลูกดวงที่มาดูดวงกับผมในช่วงก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ ใน ช่วงท้ายคลิปนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะ คนโสดชาวราศีตุลตัวตนของคุณเป็นยังไงบ้างนะ แล้ว คนที่คุณจะได้เจอนะครับ เขาเป็นชาวธาตุไหนอะไรยังไง หรือว่าเขาเป็นคนลักษณะนิสัยแบบไหนนะ ภาพรวมความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีตุล แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีตุล เหตุการณ์นี้นะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบางท่านนะครับ แล้วรูปแบบนี้นะผมจะขออนุญาตอ่านออกเป็น2รูปแบบนะครับ เพราะว่า มี Tower ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี The Moon กับ High Priestess นะครับ แต่มันจบด้วย 1 ถ้วยนะครับ Ace of Cups นะ มันจะสามารถเป็นได้ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่คาดฝันนะครับ ในการอ่านครั้งนี้นะสำหรับชาวราศีตุลนะครับ ชาวราศีตุลตัวคุณได้ The Tower นะครับ จะมีใครบางคนติดต่อคุณมาอย่างไม่คาดฝันนะครับ บางทีอาจจะเป็นคนที่เคยจบกันไปแล้วนะครับ ในความสัมพันธ์กับคุณนะครับ อาจจะเป็นคนที่ห่างกันไปนะครับ แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาชั่งใจ เขาอยากจะกลับมานะครับ เขาอยากจะกลับมา เพราะว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังลืมคุณไม่ได้ หรือเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าคุณคือคนที่เขาควรรัก หรือว่าเป็นคนที่เขารักและยังลืมไม่ได้นะครับ เป็นความรักที่ฝังใจของเขานะครับ นี่คืออ่านในทางดีก่อนนะครับ แล้วก็ อีกรูปแบบหนึ่งคือ ตรงส่วนของตัวของเขาเนี่ยครับ เขาอาจจะเป็นชาว ราศีมีนนะครับ ซึ่ง คนคนนี้ณเวลานี้เขาอาจจะไม่ได้มีคุณ อยู่ในใจแค่คนเดียวหรอก หรือว่าบางทีตัวเขาเองเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ในชีวิตของเขาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาลืมคุณไม่ได้ แล้วเขาอยากจะติดต่อคุณกลับมา และเป็นการติดต่อที่คุณไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันมาก่อนนะครับ คนโสดชาวราศีตุลนะ ส่วนอ่านในทางที่ น่าจะตกใจนิดนึงก็คือ ตัวคุณเองนะครับ ถ้าคุณคบกับชาวราศีมีนอยู่ หรือมีคนชาวราศีมีนที่คุยกับคุณอยู่ตอนนี้นะครับ เข้ามาหาคุณ หรือบางทีเขาอาจจะไม่ใช่ชาวราศีมีน เขาอาจจะเป็นคนที่คบกับคุณแบบคลุมเครือมากๆนะครับ ความคลุมเครือนี้นะครับ มันจะยังคงอยู่นะครับในช่วงนี้ แต่ว่า ตัวเขาเองเขาจะตัดสินใจครับ เขาจะตัดสินใจเลือกนะครับ เพราะคุณอาจจะรู้แล้วว่า เพราะตอนนี้เราเปิดไพ่กันช่วงปลายปักษ์นะครับ คุณอาจจะรู้แล้วว่าเขามีคนอื่นในความสัมพันธ์ที่เขาปิดบังอยู่นะครับ คุณอาจจะยื่นนะครับ คุณอาจจะยื่นคำขาดไป หรือคุณอาจจะพูดไปว่าตกลงจะเลือกใครนะครับ แล้ว แต่คำตอบมันก็ออกมาดีนะ ก็คือเขาเลือกคุณนะครับสำหรับชาวราศีตุลที่เป็นคนโสดนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อความที่ไพ่ออกมา ชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะ เรียกว่าไม่ต้องขยายเลยนะครับ คราวนี้เราไปดูคนมีคู่ชาวราศีตุลกันบ้างดีกว่านะ เรื่องราวของคนมีคู่ชาวราศีตุลนะครับ ตัวตนของคุณจะเป็นอย่างไรนะ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุล แล้วคู่ของชาวราศีตุลที่มีคู่นะ เขาเป็นอย่างไรล่ะ ในช่วงนี้ ภาพรวมความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีตุลครับ ไปกันแบบเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าช้าไปก็เร่งความเร็วเร่งสปีดตัวได้นะครับ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีตุลครับ เอาละคราวนี้ผมขอขยายก่อนเลย ผมขอขยาย อัศวินดาบนะครับ Knight of Swords นะ Knight of Swords จะเป็นยังไงนะ ขอขยาย1ใบครับ โอเค สำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลนะครับ ช่วงนี้นะตัวคุณเองคุณค่อนข้างจะมุ่งมั่นกับเรื่องของการทำงานนะครับ มากกว่านะครับ ที่จะไปเน้นโฟกัสเรื่องความรักนะครับ จนกลายเป็นว่าคู่ของคุณเองนั่นแหละตัวเขาเองนะ เขาเป็นฝ่ายที่โฟกัสในเรื่องของความรักนะครับ กลับไปเป็นว่าเป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยคุณ ซึ่งมันก็ดีนะสำหรับคนที่ทำงานหนักๆนะครับสำหรับชาวราศีตุลที่ทำงานหนัก และเหตุการณ์นี้อาจจะสลับกันได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ทำงานหนักและชาวราศีตุลเป็นคนที่มีเวลามากพอที่จะไปดูแลนะครับ ไปเป็นกำลังใจให้เขานะ ภาพรวมความสัมพันธ์เป็น The Empress ครับ คุณรักกันเข้าใจกันดีนะครับ มีความสมบูรณ์ในความรักสำหรับคนมีคู่ แต่ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ปลายปักปลายเดือนนี้ มันอาจจะมีเหตุการณ์นะครับ ที่คุณจะต้องเดินทางกระทันหันนะครับ หรือว่ามีเหตุที่จะต้อง เรียกว่า ไปทำธุระอย่างเร่งด่วนนะครับ เกี่ยวกับอะไรนะครับ ราชินีเหรียญขึ้นมานะครับ หลายๆท่านให้ระวังเรื่องของ คนผู้สูงอายุในบ้านนะครับ โดยเฉพาะคุณแม่นะครับ ถ้ายังมีคุณแม่อยู่นะครับ ก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพของคุณแม่นะครับ หรือว่าอาจจะมีเหตุที่คุณจะต้องไปใกล้ชิดกับคุณแม่ของไม่ตัวคุณเองก็คู่ของคุณนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องได้รับรู้ไว้นะครับ เพื่อที่ เอาไว้ประเมินว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราหรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงนะครับ มันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกันในบางท่าน แต่ถ้าเกิดมันตรงนะครับ มันก็อาจจะเกิดขึ้นนะ เพราะว่าขนาดตัวผมเองนะครับ ผมณสถานะปัจจุบันคือเป็นคนโสดเนาะ อันนี้คือเราพูดไม่ได้อยากจะไปพูด ให้ทุกคนฟังหรอก แต่ว่ายกตัวอย่างขึ้นมาว่าปัจจุบันนี้เป็นคนโสดเนาะ แต่ว่าในเดือนนี้ที่ทำงานช้าก็เพราะว่าคุณพ่อล้มป่วยนั่นเองนะครับ ทำให้ ต้องเฝ้าคุณพ่อ นะครับ ก็เลยไม่สามารถมาทำคลิปได้ทันเวลาต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของคนมีคู่นะ แต่ว่าสำหรับบางคนที่เป็นคนโสด หรือว่าเคยมีครอบครัวเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนนะครับ ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้นะสำหรับท่านที่เคยมีครอบครัวมาก่อนนะครับ ก็ฟังไว้นะครับเผื่อเป็นพลังงานของคุณนะครับ คราวนี้เรามาดูคนมีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีตุลกันบ้างครับว่าเป็นยังไงนะ ตัวตนของชาวราศีตุลที่มีสถานะไม่ชัดเจน ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรครับ แนวโน้มความสัมพันธ์ ของชาวราศีตุล ที่มีสถานะไม่ชัดเจน คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณชาวราศีตุล เขาเป็นอย่างไร ภาพรวมความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลที่มีสถานะไม่ชัดเจน อ้าว มันย้อนแย้งนะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลที่มีสถานะไม่ชัดเจน ขอขยาย10ถ้วยครับ ขอขยาย10ถ้วย1ใบนะ โอเค สำหรับชาวราศีตุลที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ตัวคุณเองนะ คุณรู้สึกความผิดหวังกับความรักในครั้งนี้นะครับ ในขณะที่ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีช้อยหรือว่ามีคนอื่นซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างที่เขาคุยกับคุณนะครับ สถานะไม่ชัดเจนคืออะไรก็คืออาจจะเป็นคนคุยกันนั่นแหละ ที่ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเป็นแฟนกันนะครับ ไม่ได้ถึงขนาดเป็นสามีภรรยากันเนาะ เป็นคนที่คุยกัน เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่แบบ มีความรู้สึกดีจริงจังให้แก่กัน แต่ยังไม่ได้ขยับสถานะอะไรไปเป็นแฟนกัน หรือว่าไม่ได้เปิดเผยตัวชัดเจนนะฮะ ทีนี้ การที่เขาเองมีช้อย คุณเองรู้สึกไม่ดี คุณเองรู้สึกว่าคุณอกหัก หรือว่าฝนตกข้างในหัวใจบ่อยๆเนี่ยนะ มันทำให้นะครับ หลายๆท่านนะ คุณเลือกที่จะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ เขาเรียกว่าไง อยู่ในความดูแลของครอบครัว หรือว่ามอบหัวใจให้กับคนในครอบครัวมากกว่า เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมามันหนักมันเหนื่อยกับคุณเหลือเกิน แล้วคุณก็รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องเผชิญอยู่ หรือคุณต้องรับรู้ในอนาคตในภายภาคหน้า คือคนคนนี้เป็นคนที่ มีเรื่องปิดบังคุณอยู่ตลอดเวลา หลอกลวงคุณอยู่ตลอดเวลา โกหกคุณอยู่ตลอดเวลา มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณตัดใจเสียดีกว่านะครับ เพราะความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณทำงานหนักมากเกินไป คุณเหนื่อยมากเกินไป คุณก็เลยหาเวลานะครับ หรือว่าเจียดตัวเองเนี่ยแหละออกมาจากความสัมพันธ์นี้มาอยู่กับครอบครัวนะครับสำหรับชาวราศีตุลที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะ ใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ แล้ว ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมาดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะเดือนนี้นะ ผมมีโปรโมชั่นร่วมกับร้านของน้องนะครับ เป็นร้านใน IG ชื่อ Cat Claw Nail นะครับ เป็นร้านที่ทำเล็บต่อ PVC ที่สามารถสั่งเพ้นท์ได้ตามใจนะครับ ตามขนาดหน้าเล็บนะครับ สามารถเข้าไปดูที่ใน IG ได้ก่อนนะ แล้วก็ผมจะให้ลิงก์รายละเอียดการติดต่อของร้านทั้งหมดนะครับ ไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ แล้ว ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มาดูดวงกับผมในเดือนนี้นะ ก็จะได้รับส่วนลดนะครับ50 บาท ไม่ว่าคุณจะดูดวงในแพ็กเกจไหนของผมก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแบบพิมพ์ตอบหรือแบบคอไลน์นะครับ ได้ทั้งนั้นนะ จะคำถามเดียวก็ได้ส่วนลดเช่นกันนะครับ ก็จะได้ส่วนลด 50 บาทนะครับ 50 บาทนี้คือลดไปจากราคาเต็ม 199 บาทนะครับ 99 บาทได้อะไรบ้าง ได้เล็บมือนะครับ 10 เล็บนะครับ หรือ เล็บเท้า 10 เล็บอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นงานสีเจล custom paint นะครับ ถ้ามีลายที่อยากได้ในใจนะครับ ก็สามารถพูดคุยกับน้องให้น้อง paint ได้นะครับ ตามที่ต้องการนะครับ โดยที่ราคานี้จะไม่รวมความยาวแบบที่เป็นยาวมากๆ เป็นยาวแบบสายฝอนะว่ากันง่ายๆนะครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะครับ ผมให้ Line ID ไว้ตรงช่วงมุมจอนะครับในท้ายคลิปตรงนี้ แล้วก็ใน ช่องคำบรรยายด้านล่างนะครับ description box ข้างล่างนะ แล้วก็ท่านใดที่หลงมาเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วมาเจออะไรแปลกๆนะ คือมาเจอสไตล์แปลกๆแบบนี้นะ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ติดตามมาอยู่เป็นประจำนะ ผมพูดตรงๆว่าผมขอโทษด้วยนะครับ ที่คลิปนี้ออกมาช้ากว่าเวลาไปมากๆนะครับ เพราะอย่างที่แจ้งไปในช่วงกลางคลิปในช่วงของคนมีคู่เนาะว่าตอนคือเราก็ไม่คาดฝันว่าคุณพ่อจะล้มป่วยแล้วเราจะต้องเฝ้านะครับ แล้วก็ เลยทำให้มาทำคลิปช้าต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะต้องขอลาไปก่อนนะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะครับ ไม่ว่าทุกคนจะเจออะไรมา ผมจะอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะ แล้วก็ท่านใดที่อยากพูดคุยกันคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ ชาวราศีตุลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ